จังเทา
มันก็ต้องเขียนไว้เฉยๆแต่มันฟ้องเราไม่ได้
จังเกอร์เทาครับทุกคน
จังกระเต้า เดี๋ยวครับอยู่กับเกม Overwatch 2 วิชา S'star nice ครับ
ขออนุญาตเป็นมือปืนทองครับ
มือทอง
ขออนุญาตเป็น ป้อมปืน สุดหล่อเท่ พอเปลี่ยน skin ในรูปโชว์หน้าอันนี้มันไม่เปลี่ยนตาม
警戒しよう。何か狙ってくる。
ลูซิโออแอนนา
นี่ดูปืนกูด้วยดูปืนกูด้วย
เล่นอะไรก็เล่นไปเลยหนุ่ม
ไหน
ไม่มีใครว่ามึงหรอก
ดูปืนกูด้วยมึงดูปืนกูด้วย
เจสเจสมือทอง
ดูปืนกูด้วยดูปืนกูด้วยดูเสื้อทีมกูด้วยสิงโต
เดีย
สิงโตเฮียอะไรเสือ
เสือ
ถ้าเป็นหนังโป๊ดูฟรีแล้วมา
สิงโตนำโชค ฉลามนั้นชอบงับคุณ
นี่
เอ้า
โอ้ยเอ้า อยู่ดีก็ไปลงไปนอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย มันมีนี่ด้วยเหรอวะ
มี
มีจริงด้วย
แตกมาแล้วแตกมาแล้ว
ถ้ามันโดนนะไอ้พวก
โอ้แบ็ควิโดว์ คน อยู่ไหนครับ
โอ้ยจะตาย หมอแตกเหรอ ไม่นะแอนนะ
แอนนามันอยู่กับกูอะ แต่กูโดนแบ็ควินโดว์ยิงแค่นั้นแหละ
โอ้ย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 
โอ้โห แบ็ควินโดว์อีกแล้ว กูต้องไปล้วงมันใช่ไหม ซอมบ้าน่าเล่นไหมลองดูดีกว่า
ไฟฟาดไฟฟาด
ซอมบ้าแฮกแล้วยิงแรงขึ้นใช่ไหม
ใช่ยิงแรงขึ้น
ใช่
มันทับจอนนี่นะ โอ้ทับจอนอยู่
กูขออนุญาตปรับเมาส์เป็นเท่าเดิมก่อน
อ๋อมันเปลี่ยนแล้ว เหงาไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยยิงไม่โดนเลยปรับเป็นเท่าเดิมขออนุญาตลดลงนิดนึงแล้วกัน
กูรอเข้ากับตัวแล้วมันอยู่คนเดียว
เข้าซ้ายนะมันเข้าซ้ายนะระวัง
เออกูลืมปรับกูลืมวางว้าไปเฮีย
วิดีโอยังอยู่ปะวะ
มันไปกันแล้ว
เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วพี่ ไม่เป็นจังแรนะ
น่าเสียดายใช่ไหมเกียร์
เออเออเออ เฮ้ยรถ
แป๊บ
ไปแป๊บนึง โอ้ย <laughs> ติดอะไรอีกแล้วเนี่ย อุ้ยภาพแรก
มันแฮกคิวได้กี่อันน่ะ
แอคคิวได้
แฮกฮิวได้เรื่อยๆอ่ะ
เรื่อยๆ
ได้ทุกอันเลยเหรอ
แต่
ไอ้เหี้ยปาดเอ้ยไอ้เหี้ยอันดาแม่งโคตรรักชีวิตกูอะแม่งดาโดให้กูเลย
จะแฮกแอนนา สวยมาก สวยมากฟู
สวยกำไร
อุ้ย ได้ไปเกมเลยวะนี่
<laughs>
เก็บสี่ตัวนี่ สัตว์แล้วกูล่ะยัดแม่รถกูก็เป็นคนยื้อไอ้เหี้ยอะไรกูก็ยื้อไอ้สัตว์
Victory here.
แม่งคงบอกไอ้แม็กกี้เหี้ยนี่แม่นชิบหาย
มันเกินไปมุ้ย
อ๋อมันแฮกได้เรื่อยๆแต่มันได้อันเดียว ทราบ
เฮ้ยมันเอาหมูมาเล่นเหรอ เอาหมูมาก่อนได้ไหมเฮ้ย รถ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูมึง เออกูตาย
เดี๋ยว อ๋อ
ไอ้รักได้เวลาหนี
โอ้โห ผมมีไอบีพอดีเลย
กฎหมายประเทศไทยมัน
เก็บไว้ก็ได้
ไม่แต่ที่
ไม่ทันเรากูไปไม่ทัน
เดี๋ยวนี้เขาไม่จับเดี๋ยวนี้เขาไม่จับกันแล้วไซเบอร์เขาจับคน สถาบัน
วิ่งหาฮิวก่อน เฮ้ย
ยังไงยังไงฝั่งโน้นน่ะยังไง
พร้อมแล้วบอกนะจะได้ EMP
โอ้โหเรือตั้งป้อม
EMP
ระวังนะจะ
EMP ใช้ตอนที่หายตัวได้ปะ
ได้ ออกก่อนต้องออกก่อน ใช้เลยใช้เลย
ตายตายตาย ตายหมดตายหมด
โอเค สวยสวยสวยครับสวย
ไอ้เหี้ยนาคือเห็นกูไอ้นี่ปุ๊บไอ้สัตว์ดาโดให้กูเลยไอ้เหี้ย
สวยครับ
รักจริง
เอ็ดแม่อดารักกูจัด
อุ้ยโดน detect เฉย ใครมา detect กู มันจะมาตรวจสอบกูไม่ได้นะครับ ซอมบ้าแม่งสนุกดีนะ
อุ้ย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 ติดห้อย
แต่แบบ damage มันก็ไม่ค่อยขึ้นอะ เจอตัวหน้าเล่นด้วยแล้วเนี่ย เอ้าเฮียไปตายพอดี
โตแตก โอ้ตาย ไอ้นาแตกเยอะเมื่อกี้
แฮกหมู
ใช่ แฮกหมูดิ
แฮกแล้ว อุ้ยกดวาร์ปไม่ทัน
บ้า บ้า
น่าจะวาร์ปหนีไปเลย I don't think so
ไอ้ผู้อย่าคอมโบกูนะ
นะคอโบอะไร
มึงทุบปุ๊บกูไฮนูน
โอเคพี่ขอจังหวะดีๆผมหาต้องหาจังหวะดีๆ
มึงโผล่ออกไปทุบเลยโผล่ออกไปทุบเลย
โดนจริง
อันนี้พี่อันนี้อันนี้ สวย ไอหมูเหือ
เอาแล้วกูโดนอะไรเนี่ย จังแรเฉย โดนระเบิดแม่งตายเหี้ย
เอาดิพี่เอาดิพี่ โชว์ความเป็นคาวบอย
damage 2,000อะโคตรน้อย
ไปแล้วกำลังบินไป โอ้ไว้
กูเน้นป่วนไม่เน้น damage นะกูเนี่ย
เน้นป่วนไม่เน้นเล่น <laughs> ไม่เน้นยิง
แต่กูค่า15เลยนะเว้ย
อ่า
I love you นะ
เฮีย อาจารย์บอกไอ้เฮียนี่แหละจะแบกแรงกูขึ้นไป
เป็นหมอที่ดีนี่
อาจารย์ เปลี่ยนละมันเปลี่ยนตัวละไม่ใช่อนา
เสียงรถแรงดี
เว้ย เออ
เฮ้ยมันยังไม่พังรถ อย่าบานทับไอการพังรถ
กูเกลียดปืน Windows ตรงที่ว่าแม่งแบบใช้ปืนกลแล้วคือแบบความแม่นไม่มีเลย
ไอ้มึงรู้ปะ กูเล่นวาโลกูไม่แม่นอย่างงี้นะเว้ยไอ้เหี้ยกูเล่นไอ้เหี้ยที่กูยังแม่นเลย
วาโลเล่นแล้วปวดหัวมากอะคือปืนแม่งแบบ เศร้าอะ
กระสุนแกว่ง
เล่นแล้วกูเศร้าอะไอ้เหี้ยวาโลอะ
จะท้อเลย
ก็คือ 100% อ่ะกูยิงโดน 54% อ่ะมึงว่าไงเกินครึ่งอ่ะ
เจ๋งเจ๋ง
มันเอาบัต
ผมยิง 150%
เอาอะไรวะบัตเตียงเหรอ เฮ้ยมันเอาอะไรทานมาวะ
ไอ้หุ่นป่องไม่ว่า ไม่มีมุมยิงเลยเหี้ยแม่งเล่นโลกกัน
ผมนะ
แล้วกูตกแล้วเนี่ยยิงกูยังไม่เจอ
Reinhardt หลัง Reinhardt หนอ Reinhardt หนอคิดว่าจะสู้กับผมเหรอ
เออสวยครับ
ไปละพินแล้ว ตายปะ สวยครับพี่ สุด ตัวเหยิด
โอ้ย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 โซเจอร์กูนึกว่าแม่งตายแล้วนะไอ้เหี้ย
กูวิ่งไล่ไม่ทันอ่ะ สวย
มาจากไหนวะ
มันไม่มันวิ่งอ้อมเว้ยวิ่งอ้อมตอนนั้นกูไล่มันอยู่
กูนึกว่ามันตายนานแล้วนะ
ยังไม่ตายอ่ะมันวิ่งอ่ะวิ่งเร็วมากตามไม่ทัน โอ้มันเล่นกับบัชชันเอา <laughs> อะไรครับจะมาสู้กับผมเหรอ
คนนรก
ตามมวยเจ๊กเหรอไม่รู้กูเล่นหมอมก่อนหมอมอยู่ไหนวะ
ตายแล้ว ตายคู่ อะไรใครทิ้งบอมเมื่อกี้
ดู damage กูดิไอ้เหี้ย
โคตรเวอร์
แล้วมึงดู kill กู35
12,000
kill แล้วอะ ทักมึงสบายปะกูถามจริง
สบายดีไม่ต้องทำอะไรเลย
มาดิฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นมาดิ ดักรบ
โอ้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  เออ
อย่างนั้นแหละครับ สวย โอเค จบละ ขอเลือกไฮไลท์
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูอะ
ได้ เกมกัน
Nice game guys
ดีไปด่ากูแฮก พ่อมึงตายไอ้จอดนั้นแน่เลย
ไอช็อตลุมตีเนี่ย เนี่ยช็อตเหี้ยนี่
ใช่ด้วยนะไอ้สัตว์
ระเบิดตู้ม
โอ้โห
ตายเอาหมด
เฮีย กูเป็นคนยิงครับจอนตายข้างหลังอะ
สวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอ็มมือดาว